สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผมในเกม Bloody Roar ทู ตามชื่อมาเลย เนื่องจากครั้งที่แล้วผมได้ แพ้ให้เจ้าค้างคาวสั่ง
Bloody Roar two.
นี้น่าจะเป็นตัวโกงหรือตัวร้ายอะไรสักอย่างหัวมันแล้วกัน วันนี้ผมจะมาแก้มือฮะ โดยเล่น ยูโกะเลย เล่นพระเอกเลย
You go the wolf, Yuriko the half beast.
เจอยูริโกะฮะ น่าจะ นางเอกหรือเปล่า น่าจะใช่แหละตัวเนี้ย ไอตัวที่โมเตอร์ไวเวอร์มันก็ให้เล่นตัวนี้เนาะ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มเลยฮะ มาคาราเต้ปะล่ะ นี่ทุ่มจับทุ่มเรื่อยๆเลย นี่บล็อก นี่มัน กอดคอหน่อยแล้วกัน อือหือ อื้อหือกอดคอหน่อย โอ้โห กอดคอ โอ้โห อุ้ยเจ็บนะ ตัดขาอ่อนล้มไปซะ ยูริโกะจัง
Get ready. Fight!
เอาเอาไง ยังไง โอ้ย เอาว่ะ กระโดดถีบเลยเหรอ ยูริโกะ ยูริโกะนี่มันตัวอะไรวะ เมื่อกี้มันแปลงร่างเสือเนาะ แมว อ๋อ เป็นแมว น่าจะแมว ผมไม่ได้แปลงร่างเลยเนาะ ขอลองสู้แบบไม่แปลงร่างหน่อยแล้วกัน อื้อหือ ท่าตีนมันแรงกว่านะตัวนี้ ผมใช้ตีนอย่างเดียวเลยอะ สังเกต
You win.
โอ้ย เข้ามาสิดูกล้ามของฉัน โอเค เราจะได้ไปได้ไกลถึงไหนตานี้
Alice
อลิสในแดนมหัศจรรย์กระต่ายน้อยคอยรัก กระต่ายมันจะมาสู้ หมาป่าได้อย่างไร หมาป่าเป็นสัตว์ล่าเนื้อเนาะ
Get ready. Fight!
ไปก็เริ่มเลยครับไป อืม ตรงแล้วเปิดคาร์ดต่อ โอเค อ๋อ มันมีต่อเนื่องได้เนาะ อ๋อ มันต่อยรัวๆได้ครับ เดี๋ยวก่อน โอ้ย จะกอดคอสักหน่อยสวนทาง กอดคอ ปุ้ม เจ็บไหม <laughs> ง่ายจังเลยอะ
Get ready. Fight!
มันฮิวได้ป่ะตัวนี้ เฮ้ย เมื่อกี้มันเขียวๆอะ มันฮิวนะครับ ตัวนี้ แปลงร่างเลยแล้วกัน โอ้โหอีกทีหนึ่ง แต่ไม่ได้ perfect นะ โอเค
You win.
ผ่านไป โอ้คำรามให้โลกรู้หน่อยโอ้กูชนะแล้ว
Yugo the Wolf.
โอ้ซูชิมาก เดี๋ยวนี้ มันมีเวอร์อันนี้นะ มันมีภาคสี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองโหลดมาเล่นภาคสี่ โอเค ใครอยากดูก็กดไลค์กด subscribe รอไว้เลย
Get ready.
อ่ะกูโดดแล้วแปลงร่างจากหน้าเลยเหรอ นี่ไงแปลงร่างแล้วทำไมอ่ะกลัวไอ้กิ้งก่ากิ้งก่าจะมาสู้มนุษย์ได้ไงวะ โอ้โหแรงชิบ เฮ้ยแรงเกิน ใจเย็น โอ้โห มีเชี่ยไวเกิน ไม่ต้องทำอะไรเลยกู
Get ready.
เรื่องหมาป่ากู กูกดทีหลังทำไม โอ้โหไอ้เฮ้ยลุกขึ้นมาโดน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขอร้อง นี่กูจะแพ้ไม่ได้ยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอก โอ้โห โอ้แปลงร่างมาโดนมันต่อยเมื่อแพ้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ป้าผมไม่ยอมกูอันนี้ไม่ยอมกูขอโอกาส ขอโอกาสหน่อยเถอะไปเปลี่ยนตัวดีไหม ไม่อะไม่อะ เราเล่นยูโกะก่อนนะ เราเล่นพระเอกเลย ไอตัวนี้ก็รู้ดูหน้ามันก็รู้ว่าตัวโกงอะ ไม่ยอมหรอกไม่ยอม ไม่รู้ภาคสี่ตัวละครมันเยอะกว่านี้หรือเปล่านะเดี๋ยว โหลดเล่นดูแล้วกัน
Get ready. Fight.
หมัดคอมโบ เปิดก่อนได้เปรียบไงล่ะ โอเคนำไปก่อนหนึ่งครับ
Get ready. Fight.
เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้โห perfect คืออะไรกันครับเนี่ยเมื่อกี้กูตายเดี๋ยวไม่ทันนั่งตัวเลย ตอนนี้มันไม่ได้แปลงร่างเลยป่ะ ชนะไปแล้ว โอเค โอ้จะลองจะลอง ไอตัวที่ได้ part ที่แล้ว ไม่ใช่ part คลิปที่แล้ว มา เอาดิ เหมือนมันค้างไงไม่รู้อะ ไป โอ้โห เริ่มก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบงั้นเลย บอกไม่ทันเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เย้ย แรงเกิน อุ้ย อื้อหือ นี่ค่ะมันไม่ใช่ยังไม่ใช่ทำไม่ตายนะ เฮ้ยทำไมกูเล่นกากอย่างว่าทุนลองบอทเล่นยังเก่งเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อื้อหือ อะไรอะเฮ้ยกูเป็นบอทเลยอะ เปิดก็ไม่โดนแล้วกู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะตายเฮ้ย เอากูตายเลยหรือ กูไม่ยอมอ่ะไปบ้างมั่งฮิวให้กูมั่งดิ เฮ้ยเอาว่ะ อุ้ยพลิกกลับมาเอาตัดสินเลยทีนี้ เย้ยแพ้แน่ๆเดี๋ยวรู้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดสินสงครามยังไม่จบ โอ้ยหมัดแรงมากนะ โอ้โหโอ้โห ต่อยทะลุน้ำไปเลยครับ ล่วงเวทีไปซะ โอ้ยชนะครับ คำรามให้โลกรู้ว่ากูชนะอีกแล้วรอบที่สอง ผมอาจจะพูดมากไปนะ
The wolf. Stung the insect.
เจอด้วง ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นกิ้งก่าหรือไดโนเสาร์ป่ะ
Here we go.
แต่ดูภาพเพจ ภาพเพวันดิ
Get ready. Fight.
ภาพยังเยี่ยมอะ หมัดของร้ายน่ะฉันอ่านออกหมดแล้ว เชี่ยเฮ้ยกี้ต่อยไปแล้วทำไมไม่โดนอะขอร้อง ตรงงัดตะวัดคู่เอื้อ อุ้ยตัวนี้มันพุ่ง เฮ้ย เมื่อกี้ถ้าไม่ตายนะ ถ้าโดนนี่มีตลบ เฮ้ย กูยืนเป็นเป้านิ่งอะ โอเค โอ้ย
Get ready.
ไฟ เฮ้ยโอ้ท่าแม่ง มันแปลงร่างได้แล้ว โอ้โห ร่างเราหมดนะ รีบขวนก่อน โอ้ร่างหมดอีเอ้ยเอาไงดีวะ ตรงนั้นตะวัดคู่ โอ้โห โดนท่า เฮ้ย โบบาน โอ้ ไม่ใช่ โบบานท่าตัวไหนวะ ตัวนินจาตัวตุ่นน่าจะใช่ โอ้โห อื้อหือ เรียบร้อยเงี้ย จบเลยกู
Get ready. Fight!
เฮ้ย ทำไมมัน ไม่ได้แล้ว แพ้นะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เอาด้วงมาสู้กูอีก ร่างธรรมดากูยังสู้ไม่ได้เลย ไอเวนด้วง เหมือนมันอ่านออกว่าเรายังไงอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห แพ้ โอ้โห คลิปนี้ลากันไปก่อนนะ แพ้ แพ้ไอ้ด้วงไอ้เหี้ยเอ้ย